สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ SEA GAME Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดที่ผมมาเที่ยวนะครับที่ไร่ strawberry นะครับ ก็เราสามารถเก็บกิน strawberry ได้เลยที่ไร่นะครับ ก็เสียค่าเข้าไปนะครับ พร้อมกับถัง1ใบนะครับ
โห
จากเคาน์เตอร์ที่เราเสียตังค์ไปนะครับ อันนี้ก็ผมกำลังเดินไปที่ในตัวของไร่ strawberry นะครับ ที่ มีเยอะแยะมากมายนะครับผม เราก็สามารถ เลือกได้นะครับว่าเราจะไปแปลงไหนก็สามารถเก็บแล้วก็กินได้เลย แล้วก็นำกลับบ้านได้นะครับถ้าเราเสียตังค์ไปแล้วนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่โอเคนะครับ ที่เมืองไทยก็อาจจะมีบ้าง แต่อันนี้ก็ ที่นิวซีแลนด์นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมนะครับ
เอาลูกแดงไหมออย
ลูกใหญ่มากแล้วก็หวานด้วยครับ
อืม แดง
นี่ครับผมก็เข้าไปเก็บที่แปลง
น่าจะเอากรรไกรมาด้วย
ในสตรอเบอรี่นะครับ ที่จริงแปลงนี้เขาห้ามเก็บนะครับ แต่ผมไม่รู้ staff เลยเดินมาบอกว่าเก็บไม่ได้นะ มันมีอีกแปลงหนึ่งที่ไปเก็บนะฮะ
แดง
ก็หวานฉ่ำมากครับผม
เข้าไปดูข้างในเอาดีกว่า คุณรวบ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของแปลง strawberry ได้เลยครับ แล้วก็บรรยากาศที่ผมเก็บ strawberry นะครับ เพลิดเพลินมากครับ เก็บไปกินไป นะครับ ดูได้เลยครับผม
อืม
นี่นะครับหลังจากที่เก็บไปแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ดีใจมากนะฮะก็ได้มาเต็มเลย แต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ผมที่เหลือก็อยู่ในท้องนะฮะเพราะว่ากิน ไปเกือบครึ่งนะครับ ก็อร่อยมากนะครับรสหวาน นะครับ หวานกรอบกำลังดีนะครับ ในสวนก็ ทุกคนก็มาเก็บกันผมไปวันธรรมดานะครับ ก็จะไม่ค่อยมีคนนะฮะอันนี้ผมก็รอ ไอศครีม strawberry นะครับ ซึ่งเขาก็จะนำ strawberry กับไอศครีมมาปั่นรวมกันนะฮะก็อร่อยมากฮะตอนที่ผมไปก็อากาศร้อนนะครับผม นี่นะครับผมก็รับไอศครีมมานะครับ แล้วก็กินอย่างอร่อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน พร้อมกับไอติมอร่อยๆนะครับ